ไป มันจะทำให้มันแข็ง ขนมมันไม่กรอบมันแข็ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคนบ่อยๆ เวลาเราจะจุ่ม พิมพ์ขนมเนี่ย เราต้องคนก่อนเพราะว่าตะกอน แป้งมันจะตกไปข้างล่าง ข้างบนก็อยู่แต่น้ำและมันก็ไม่จับ ตัวพิมพ์นะคะ พิมพ์ต้องร้อน แล้วก็เวลายกมาต้อง ให้มันสะเด็ดน้ำมัน ถ้าน้ำมันมันยังหยดอยู่ มันไม่เกาะ แป้งมันเกาะไม่ได้มันลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนพอยกปั๊บมันย่นใช่ไหมนะคะ แล้วก็การจุ่มมีคนหนึ่ง ก็คือจุ่มลงไปเลย มันติดสนิทมันจะออกตรงไหนนะคะ แล้วการเขย่า ถ้าหนูเขย่าแค่นี้มันไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย นี่พอแป้งมันสุกมันจะติดหนูต้องยกขึ้นยกลงเหมือนกับเราทำให้มันหลุดอ่ะเราแล้วเร็วๆด้วย ถ้าช้าแป้งสุกปั๊บ ติดนะคะนี่คือเทคนิค แล้วก็การนวดแป้งหนูจะต้องนวดไข่ให้มันเข้ากับแป้งก่อนนะคะอย่าเพิ่งใส่น้ำนะคะ นวดไข่เสร็จใส่น้ำมันนวด แล้วก็ใส่น้ำลงไป ทีนี้หนูก็ต้องบี้ให้แป้งมันเนียน อย่าให้มันเป็นเม็ดๆนะคะเป็นเม็ดๆขนมมันจะแข็งไม่อร่อยนะคะ เนาะแค่นี้แหละเทคนิค แล้วก็ การแพ็ค ถ้าเราจะทำขายนะคะ ก็มีเทคนิค เขาเอากะลาหรือถ้วยก็ได้ ทำให้มันสวยมันดูแบบ มันสวยอะ่ะก็คือคว่ำแล้วเอาอันเนี้ยกำลังร้อนๆนะถ้ามันเย็นแล้วมันแข็งแล้วเนาะเอาหงายขึ้นวาง แล้วมันจะอันนี้ไปตามก้นถ้วยมันก็จะบานออกโดกมันจะบานออกสวยนะคะ แล้วก็ทำให้คือมันดูแล้วมันน่าซื้อ แต่ถ้าอย่างนี้มันธรรมดา นะถ้าเราจะทำขายเราต้องเอาถ้วยเล็กๆเนี่ยถ้วยขนาดนั้นอะมาวางแล้วก็ วางขนมที่ร้อนๆอ่ะตักจากกระทะมาใหม่ๆก็มาวาง แล้วค่อยไป วางกระถางทีนะคะนั่นคือเทคนิคในการ จำหน่ายเนาะแล้วก็เราต้องแพ็คให้สนิทอย่าให้ลมเข้า เพราะว่าถ้าลมเข้ามันไม่กรอบ เนี่ยนะคะ การแพ็คก็ต้องพับให้มัน หลายชั้นหน่อยนะคะ ป้องกัน ก็คือป้องกันลมเข้าแค่นั้นเองนะคะ เป็นขนมที่ทำง่ายกำไรเยอะเพราะว่านิดเดียวเนี่ยได้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะคะ นะกำไรเยอะแยะเลยเนี่ยส่งตามร้านได้เพราะว่ามันสามารถเก็บได้2-3 วันนะคะ เนี่ยนักเรียนก็ บางคนก็ฝีมือดีมากนะบางคนก็อาจจะตื่นเต้นเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะการเรียนน่ะก็คือการฝึก ตอนแรกๆเราก็ไม่เป็นหรอกพอทำทำไปเราก็จะกะ ได้เองนะคะ แล้วก็ คือมือต้องนิ่งเนาะถ้าเราไปเอียง